จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่เป็นที่ยอมรับว่าโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การที่ผู้ปกครองบังคับให้ลูกตัวเองเรียน และการทุบหอพักนักศึกษาเพื่อหาเงินเข้ามหาลัย เราต่างจากมหาลัยอื่น ที่คุณจะได้เรียนแต่เรื่องที่ไม่สามารถนำไปใช้ได้จริง แต่ที่นี่คุณจะได้เรียนแต่เรื่องที่ไม่สามารถนำไปใช้ได้จริงเหมือนกันเป๊ะ แต่มีชื่อเสียงกว่านิดหนึ่ง มหาลัย สถานที่ที่เด็กจากทั่วประเทศลงเงิน แรง และเวลาเพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่าคณะที่เลือกไม่เกี่ยวอะไรกับอาชีพที่อยากจะทำเลยสักนิด แต่พอรู้ตัวอีกทีก็อยู่ปีสี่เลยถอยกลับไม่ได้แล้ว จะย้ายสายเดี๋ยวก็ตามเพื่อนไม่ทันอีก เอาเป็นว่าช่างมันแล้วทำคลิปบ่นลง YouTube แทนละกัน เพราะงั้นก่อนจะเรียน คุณต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่าคุณอยากจะเรียนมหาลัยเพื่อตั้งใจเอาความรู้ไปต่อยอดอนาคตของคุณจริงๆ หรือคุณแค่อยากจะหาแฟนเที่ยวเล่นไร้สาระไปวันๆ นั่นแหละครับ ใครโสดก็ทักมาได้ มาเริ่มที่ส่วนที่ผมชอบที่สุดกันเลยดีกว่า การเรียน ล้อเล่นครับ ผมเกลียดการเรียน พอเข้ามหาลัยมาแล้ว ทุกคนก็จะได้ประสบการณ์ดีๆจากการโดนบังคับให้เรียนวิชาที่ไม่ได้เอาไปใช้จริง ฟิสิกส์หนึ่ง ฟิสิกส์สอง แคลคูลัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สถิติพื้นฐาน สถิติขั้นสูง สถิติพื้นฐานอีกรอบเพราะสอบไม่ผ่าน แล้วก็ประวัติศาสตร์สงครามญี่ปุ่นสมัยกรุงธนบุรี ที่ไม่เกี่ยวอะไรกับอาชีพที่คุณสนใจเลย ส่วนวิชาเลือก คุณก็จะต้องเลือกระหว่างวิชาที่ง่ายแต่เอาไปใช้จริงไม่ได้ กับวิชาที่ยากหน่อยแต่เอาไปใช้ได้จริง ล้อเล่นครับ เลิกหลอกตัวเองได้แล้วครับ วิชามันจะง่ายจะยากมันก็เอาไปใช้ไม่ได้จริงทั้งนั้นแหละ คุณคิดว่าผมลงเรียนวิชาแคลเซียมน้ำมันหอมระเหย แล้วก็ปรัชญาจีนเพื่ออะไรล่ะ เอาไปสกัดน้ำมันหอมระเหยจากกระดูกขงจื้อเหรอ ผมเรียนเพราะว่ามันงานน้อยและเอาเกรดง่ายไงครับ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าสถานที่ที่นี่ค่อนข้างน่าเรียนทีเดียว เหมาะมากกับการไม่มาเรียนแล้วตามเรียนทีหลังผ่านวิดีโอที่อัดไว้แบบกรอคูณสิบหกแทน
หลายคนอาจจะกังวลว่าพอกอแล้วจะฟังครูสอนไม่รู้เรื่อง
แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะฟังความเร็วปกติก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี หลังๆนี่ผมเลยไม่เรียนแล้วตามอ่านสรุปของเพื่อนเอา โอเค ผมล้อเล่น ผมอ่านหนังสือการ์ตูนต่างหาก วันพีซตอนหลังๆนี่พีคมากนะ ไปอ่านกันได้ ทีนี้บางคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า ถ้าผมไม่ไปมหาลัยแล้วผมหาเพื่อนจากไหน หัวข้อต่อมางานในมหาลัย มีตั้งแต่ดูคลิป อ่านบทความวิชาการ ทำรายงาน ฝึกงาน พรีเซนต์ จัดกลุ่ม เตรียมกิจกรรมของคณะ เข้าชมรม ทำวิทยานิพนธ์ ช่วยอาจารย์เปลี่ยนล้อรถนอกเวลาเรียน แล้วก็แก้ไขปัญหาความอดอยากของ สี่สิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่างานเยอะ แต่ผมมีวิธีแก้ง่ายๆก็คือ การกินเหล้า กระดกมันเข้าไปครับ เดี๋ยวก็ลืมไปเองว่ามีงาน มีวิชาหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องความสร้างสรรค์ อาจารย์ให้วาดรูปอะไรก็ได้ ตอนแรกผมก็คิดไม่ออก แต่พอเหล้าเริ่มไหลเข้าตับแล้วผมก็วาดหน้าอาจารย์ส่งไป คะแนนเต็มสิบ ผมได้สิบสาม ถ้าไอน์สไตน์ไม่ขโมยทฤษฎีของผมไป ตอนนี้มีหน้าผมอยู่ในหนังสือเรียนของคุณแล้วนะครับ การทำงานที่นี่ก็จะประกอบไปด้วย ChatGPT หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลอกเพื่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือคือลืมส่ง เหมือนคติประจำใจของผมเองครับ การบ้านทำที่โรงเรียน งานโรงเรียนเอามาทำที่บ้าน งานกลุ่มทำคนเดียว งานเดี่ยวลอกกันทั้งห้อง ขอบคุณครับ วงจรชีวิตนักศึกษาเป็นแบบนี้นะครับ อาทิตย์แรก อาจารย์พูดเนื้อหาคร่าวๆที่ไม่มีใครฟัง แล้วก็จัดกลุ่มกับคนที่ไม่อยากรู้จัก อาทิตย์ที่สอง ดูการบ้านที่ต้องทำ แล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้ค่อยทำละกัน พออาทิตย์ที่สามก็ลืมไปแล้วครับว่ามีการบ้าน แล้วพอหันไปดูรอบๆ คนที่มาเรียนเหลืออยู่แค่ครึ่งห้อง และรู้ตัวอีกทีก็อาทิตย์สุดท้ายแล้ว ถึงเวลาทำการบ้านที่ดองมาไว้ทั้งเทอม งานกลุ่มกับเพื่อนที่จู่ๆก็ติดต่อไม่ได้ แต่ลงอินสตาแกรมว่าช่วงนี้ว่างมากไม่มีอะไรทำ และอ่านสอบทุกวิชา ทั้งหมดในสามวัน ถอนก็ไม่ทันแล้วนะครับ ผมถามมาแล้ว แล้วพอจบออกมาด้วยคะแนน สี่สิบเก้าจุดห้า แล้วปัดขึ้นเป็น ห้าสิบ เพราะว่าอาจารย์ใจดีเนี่ย ก็คิดได้ว่าครั้งหน้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว แล้วเทอมหน้าก็ทำใหม่อีกรอบ แล้วก็หันไปดูเพื่อนผมที่เรียนจบด้วยเกรด สี่จุดห้า ใน สาม ปี มีใบปริญญา แปด ใบ เริ่มธุรกิจร้อยล้าน และมีประสบการณ์ทำงาน สิบ ปี ตอนอายุ แปด ขวบ ผมก็คิดได้ว่า สู้เลเวล Candy Crush ของผมก็ไม่ได้ อ่อนจริงๆ ข้อดีของการทำเกรดให้ดีก็คือ จะทำให้คุณดูฉลาดกว่าที่เป็น เอาไว้ไปโชว์ตอนสัมภาษณ์งาน ที่สุดท้ายเขาก็ไม่รับอยู่ดี เพราะว่าไม่มีประสบการณ์ทำงาน คุณอาจจะสงสัยว่า แล้วถ้าคุณต้องมีประสบการณ์ทำงานก่อนถึงจะมีงาน และต้องมีงานก่อนถึงจะมีประสบการณ์ทำงาน แล้วคุณจะหางานได้ยังไง เกาะพ่อแม่กินเอาแล้วกันครับ หรืออีกวิธีก็คือการไปเป็นทาสไปฝึกงานนะครับ ผมเห็นมีตั้งแต่คนที่นั่งว่างๆทั้งวันแล้วได้วันละเจ็ดร้อยบาท ไปจนถึงคนที่ทำงานวันละสามสิบชั่วโมงแล้วได้สามร้อยบาท ต่อเดือนนะครับ แนะนำว่าให้แกล้งทำเป็นยุ่งๆเข้าไว้ครับ แล้วงานอะไรที่คุณทำได้ก็บอกไปว่าทำไม่ได้จะได้สบาย แล้วก็หาข้ออ้างเตรียมไว้ด้วยว่าทำไมคุณถึงทำงานที่คุณบอกว่าจะทำเสร็จตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วไม่เสร็จ อย่าถามนะว่าผมรู้ได้ยังไง แล้วก็อย่าเอาไปบอกที่ฝึกงานเก่าผมด้วย หลายคนอาจจะคิดว่าเด็กจุฬาเรียบร้อย ขยัน มีระเบียบวินัย ซึ่งก็ถูกนะครับ ดูอย่างผมสิ แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเกือบโดนตัดสิทธิ์สอบเพราะว่าแต่งตัวผิดระเบียบเหมือนกัน แต่การแต่งตัวผิดระเบียบมันไม่ใช่เรื่องของวินัยนะครับ มันเป็น
ไลฟ์สไตล์
จำคำพูดของผมไว้นะครับ สาวกนักเรียนใส่เสื้อผิดระเบียบทุกคน ถ้าในโลกนี้มีคนใส่เสื้อผิดระเบียบอยู่ล้านคน ผมคือหนึ่งในนั้น ถ้าในโลกนี้มีคนใส่เสื้อผิดระเบียบอยู่สิบคน ผมคือหนึ่งในนั้น ถ้าในโลกนี้มีคนใส่เสื้อผิดระเบียบอยู่คนเดียว คนคนนั้นคือผมเอง และถ้าในโลกนี้ไม่มีคนใส่เสื้อผิดระเบียบอยู่แล้ว แสดงว่าผมได้ตายไปแล้ว จงใส่เสื้อกล้าม บ็อกเซอร์ และรองเท้าแตะไปมหาลัยด้วยความภาคภูมิใจ แล้วถ้าใครทำแล้วโดนไล่ออกก็มาเม้นบอกผมได้ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าได้อะไรจากจุฬามาเยอะนะครับ ก่อนเรียนผมอาจจะต้องทำงานเป็นพนักงานต้อนรับที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำ แต่หลังเรียนผมก็จะได้ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำเหมือนเดิม แต่มีใบปริญญา ล้อเล่นครับ สิ่งที่ได้จากการเรียนจริงๆก็คือ การเอาไปอวดทุกคนที่รู้จักว่าคุณเรียนจุฬา สวัสดี นายชื่ออะไร ผมจะชื่ออะไรไม่สำคัญ แต่ผมเรียนจุฬา เมื่อเช้าเดินไปที่จุฬา แล้วเดินผ่านฟุตบาท จุฬา กรีดเลือดออกมาเป็นสีชมพูที่เป็นสีประจำมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ที่เสนอโดยศาสตราจารย์หม่อมราชวงศ์สุมนชาติสวัสดิกุล จุฬา และผมก็ได้ฝึกความสามารถที่สำคัญที่สุด การโกหก ตัวอย่างนะครับ กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพรัก และนับถือ และสง่างาม และหล่อมากๆ กระผมขอกราบเรียนขอคำอนุมัติการเลื่อนวันส่งงานในวันนี้ได้ไหมเพคะฝ่าบาท ด้วยเหตุผลอันว่า วันก่อนข้าพระพุทธเจ้ามีไข้ ไม่สบาย ปวดท้อง ปวดหัว ปวดตับ เน็ตดับ หลับป่วย คุณย่าไม่สบาย ตายายอาหารเป็นพิษ
แล้วไอ้ปาร์คหมาที่เลี้ยงไว้ก็ตายเพราะว่ากินถุงเท้าของผมเข้าไป
และทั้งครอบครัวของผมโดนรถชนตายไปเมื่อเช้านี้ครับ ขอส่งงานเลทได้ไหมครับอาจารย์ แล้วพอโกหกเสร็จค่อยกลับไปบ้านแล้วเริ่มงานที่เลย deadline มาแล้วสองอาทิตย์ ที่อาจารย์สั่งตั้งแต่เมื่อสามเดือนก่อน นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่มหาลัย เช่น งานประถมนิเทศที่ผมไม่ไป งานบอลที่ผมไม่ไป ชมรมที่ผมชอบไป ล้อเล่นครับ ผมก็ไม่ไป สอบกลางภาคที่ผมไม่ไป และกินเหล้ากับเพื่อน ที่ผมไม่พลาด พอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องจัดลำดับความสำคัญกันหน่อยนะครับ แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆในมหาลัย แผนกไอทีที่คอยตั้งใจทำเว็บลงทะเบียนเรียนที่เด้งออกทุกห้านาที ยากกว่าสอบเข้าก็ลงทะเบียนเรียนนี่แหละครับ กดก็ยาก เด้งออก แล้วยังจะล่มอีก แผนกทะเบียน ทั้งแผนกมีติดต่อได้อยู่คนเดียว ถ้าพี่จุ๋มลาหยุดฝ่ายทะเบียนล่มทันทีนะครับ แผนกแลกเปลี่ยน ผมชอบแผนกนี้ที่สุดเลย ผมทักไปตั้งแต่ต้นมกรา ตอบผมปลายเดือนเมษา โทรไปก็ไม่รับ ทัก เฟซบุ๊ก ทักไลน์ไปก็ไม่ตอบ จะให้กูติดต่อยังไง ส่งนกพิราบสื่อสารเหรอ เพื่อให้รู้จักจุฬามากขึ้น เราไปถามความเห็นจากเด็กจุฬาตัวจริงเสียงจริงกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณก้อง ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับผมก้องหรือว่า also known as ก้อง The Moral ครับผมเป็นหัวหน้าสาขาคลองเตยปีสี่ครับ
คุณก้องเป็นหัวหน้าสาขาจริงๆใช่ไหมครับ
ดูดูหน้าผมไหมครับจริงๆครับจริงๆหนึ่งบวกหนึ่งในหน้าต่างครับ
หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ครับคุณก้อง อ๋อหนึ่งบวกหนึ่งได้ต้าต่าง ใครอยากเป็นเศรษฐีครับ
ชนะสี่ชนะสี่สิครับโอ้โหคำถามนี้ง่ายมากเลยนะฮะ
แล้วคุณก้องคิดยังไงกับนายกคนปัจจุบันครับ
เขาไม่น่าใช่นายกตัวจริงแล้วเขามีคนอยู่เบื้องหลังอยู่แต่แต่ไม่รู้ว่าจริงว่าใครนะอืมเนาะนั่นแหละ
ขอเคล็ดลับในการสอบเข้ามหาลัยจุฬา ผมตัดคำถามไร้สาระออกไปให้แล้วครับ ขอบคุณคุณก้องที่มาในวันนี้มากนะครับ ผมเชื่อว่าคนฟังจะได้อะไรกันกลับไปมากทีเดียว ต่อไปเป็นช่วงคำถามจากผู้ชมทางบ้าน เรียนยากไหม เรียนที่นี่ก็เหมือนปั่นจักรยานนะครับ คนส่วนใหญ่ก็ทำกันได้ แต่ผมปั่นจักรยานไม่เป็น กังวลว่าจะหาเพื่อนได้ไหม ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ แรกๆผมก็เป็นแบบนี้แหละ แต่เดี๋ยวก็ทำใจได้เอง ใช่ไหมครับ หัวหน้าสาขา
ใช่ฮะ
จะสนุกเหมือนตอนเรียนมัธยมไหม จากสมการความสนุกเท่ากับจำนวนคนคุยที่คุณมีหารด้วยจำนวนอาจารย์บวกด้วยความเร็วในการเอาเหล้าเข้าปากของคุณยกกำลังสอง จะเห็นได้ว่าชีวิตในมหาลัยจะสนุกแค่ไหน ก็ขึ้นกับว่าผมสามารถดื่มวอดก้าขวดนี้เพื่อลืมปัญหาที่มีได้เร็วแค่ไหน เฮ้ย มหาลัยนี่มัน ดีจริงๆเว้ย
ใช่ฮะ
ดูคลิปนี้จบแล้วควรทำยังไงดีครับคุณก้อง
ควรลบทิ้งเอ้ยไม่ใช่ครับต้องดูต่อนะครับช่องดีๆคุณภาพอย่างนี้นะครับต้องยอดวิวล้านรอดูล้านวิวเลยนะฮะผมเนี่ยดูคลิปได้ตรงนี้เลยฮะช่วยเขาหน่อยนะฮะช่วยเขาหน่อยและที่สำคัญนะขอฝากขายหน่อยนะฮะนี่ครับผมตาม VTuber อยู่นะฮะ Polygon Project นะครับนี่สิบสองคนนะฮะก็ฝากตาม Polygon Project ด้วยนะครับ